คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
ค่ะคุณโมคะ คุณโมคะสวัสดีค่ะ คุณโมคะ
เปล่าคะ
สาย ค่ะคุณโมได้ยินนะคะ
โมได้ยินค่ะโมได้ยินค่ะ
ค่ะคุณโมได้ยินค่ะอ่ะเราได้ยินเสียงคุณโมแล้วนะคะรวมทั้งคุณผู้ฟังด้วยอ่ะค่ะค่ะคุณโมคะเอ่อตอนนี้บรรยากาศที่สวิสเป็นยังไงบ้างอากาศก่อนละกันอากาศเป็นยังไงคะเย็นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อากาศ ตอนนี้หนาวค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงใช่ค่ะ
อ๋อหนาวเลย อืม
เพราะว่ามันเป็น ช่วงของ หน้าหนาวนะคะตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยก็เลยคิดว่า
อากาศหนาวมาก
โอ้วันนี้ก็ประมาณหนึ่งองศา
โอ้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าหิมะยังไม่ได้ตกมากมายเลยเด็กๆก็ยังไม่ได้
อ๋อ
เล่นหิมะกัน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันนี้ถือว่าปกติไหมคะเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว ถ้าหน้าหนาวมานี่ส่วนใหญ่ปลายปลาย November เราก็จะเห็นหิมะกองอยู่ตามถนนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ปีนี้มันก็ร้อนนะคะ
อืม อ๋อ
บรรยากาศมันมีความรู้สึกมองไปก็ยังเห็นสีเขียวเหมือนฤดูใบไม้ผลินะคะ
อ๋อใบไม้ยังไม่ร่วงเลยเหรอคะ
ก็ยัง ร่วงไปแล้วค่ะแต่มันก็แบบมันก็ยังให้เห็นเป็นสีเขียวของทุ่งหญ้า
อ๋อค่ะทุ่งหญ้ายังเขียวอยู่ค่ะยังไม่เห็นหิมะปกคลุมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเฉพาะในช่วงที่ ในพื้นที่ที่อยู่ในระดับความสูงนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเปิดเอ่อทีลิฟต์สำหรับคนที่จะไปเล่นสกีกันนะคะแต่ก็ไกลไปจากที่โมอยู่เยอะนะคะ
อืม อืมค่ะนะคะก็
คุณหนูได้ยินเสียงโมชัดเจนหรือเปล่าคะเนี่ย
ได้ยินชัดเจนค่ะคุณโมได้ยินเสียงทางนี้ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แต่มันจะมีลักษณะเหมือนไมโครโฟนมันหอนนะคะ
อ๋อเหรอคะอืมแต่แต่แต่ที่ที่เสียงที่ออกอากาศไม่หอนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะเอาละค่ะงั้นเอ่ออยากจะให้คุณโมเล่าจริงๆก็เอ่อพยายามติดต่อแต่ว่าคุณโมไม่สะดวกอะนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปารีสนะคะแต่ว่าก็ยังสามารถคุยได้เนาะว่าบรรยากาศผลต่อเนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในปารีสแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้บรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างคะโดยเฉพาะบรรยากาศของการท่องเที่ยวอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเท่าที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อันนั้นเนี่ยสวิสเองก็เขาก็ติดตามข่าวกันอยู่ตลอด แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เอ่อเรายังได้รับทราบข่าวกันอยู่อย่างต่อเนื่องถึงแม้ที่ผ่านมาเอาง่ายๆ
อืม
ว่าแน่นอนทีเดียวว่ามันเป็นเรื่องของความเศร้าสลดซึ่งเกิดขึ้นกับคนทั้งโลกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าถามว่าความรู้สึกที่ผ่านมาในช่วงนี้เนี่ย คนสวิส เขาก็ ยังมีความรู้สึกปลอดภัยกับชีวิตที่เป็นอยู่
อืมค่ะ
ในประเทศอยู่ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าการที่ประเทศสวิสเนี่ยมีการปกครองที่เป็นที่เป็นกลางมีนโยบายที่ ส่งเสริมสันติภาพแล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขแล้วด้วยความที่เขาเป็นกลางเนี่ย ทำให้เขายังเชื่อมั่นอยู่ว่าประเทศสวิสก็น่าจะเป็นจุด จุดที่น่าสนใจสำหรับการก่อการร้าย ก็คงจะมีโอกาสน้อยกว่าหลายๆประเทศรอบข้างของเราอย่างเช่นเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศส
อืม
หรือว่าประเทศอื่นๆนะนะคะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสวิสนี่ก็ยังยัง ยังไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนมากมาย
อ๋อ
ในจุดตรงนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าถามถึงว่าระบบการป้องกันของที่นี่แน่นอนทีเดียวว่าอย่างหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกลาโหมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดคุยถึงการป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ทางด้านชายแดนที่ติดเขตของแต่ละประเทศ
ค่ะ
เขาก็ต้องมีการเพิ่ม ระบบการป้องกันที่มากขึ้น
อืม
แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า ตำรวจที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยของสวิสเนี่ยก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องเพิ่มระบบการป้องกันมากขึ้นคือเขาก็ต้องทำงานหนักขึ้น
ค่ะ อืม
ชั่วโมงการทำงานในแต่ละวีคของทั่วประเทศก็มีมากขึ้น
ค่ะ
เป็นพันๆชั่วโมงสำหรับสำหรับทั้งประเทศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง ทางทางสนามบินหรือทางรถยนต์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเขตของแต่ละเขตที่ติดชายแดนฝรั่งเศสชายแดนเยอรมันออสเตรีย
ค่ะ
หรือว่าทางชายแดนอิตาลี
อืม
นะคะ
ค่ะหมายหมายความว่าจะมีความเข้มงวดในการตรวจตรวจตราคนที่ผ่านเข้าเข้าเข้าออกออก
แล้วก็มันก็ยังมี
ที่พรมแดนมากยิ่งขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มากขึ้นค่ะมากขึ้นอย่างเมื่อสองวันที่แล้วโมก็เดินทางข้ามไปทางฝั่งออสเตรีย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ เราก็สังเกตเห็นตรงชายแดนก็จะมีการ คือมองดูให้รู้เลยว่าเขาก็มีการตรวจเข้มขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าแต่อย่างน้อยที่สุดไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่นี่ไอ้ถ้าเกิดคนที่เขาตั้งใจที่จะผ่านเข้ามา กับบุคลากรที่น้อยโอกาสที่มันมันมันอาจจะหลุดลอดเข้ามามันก็อาจจะมีได้อะนะคะ
อืมใช่
เพราะว่าชายแดนสวิสนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นธรรมชาติน่ะนะคะ
ค่ะ
คือถ้าความตั้งใจที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็มันก็มีได้อยู่แน่นอนทีเดียวอะค่ะ
อืมค่ะนะคะ
ถ้าเราจะกลัวไปซะหมดก็คงไม่รู้จะไปไหนกันนะนะคะ
<laughs> ค่ะในในส่วนของ มาตรการเกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพเนี่ยค่ะคุณคุณโมได้ได้ติดตามไหมคะว่าเขามีการปรับเปลี่ยน นโยบายหรือเปล่าหรือว่ามีมาตรการอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการรับผู้อพยพหรือเปล่า
ตรงนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ
อืม
แต่ว่าคือมันเป็นเรื่องที่เขาพูดคุยกันอยู่
ค่ะ
วันนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่บ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่วันที่สิบธันวา
เอ่อเมื่อวานนี้ทางสวิสก็มีการเอ่อผลการเลือกตั้ง
อ๋อ
ก็ก็เมื่อวานนี้ก็สดๆหมาดๆไปเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรัฐมนตรี ซึ่งเขา ก็จะมีการฟอร์มทีมขึ้นแต่จะมีเกิดขึ้นในการวางตัวรัฐมนตรีแต่ละคนก็ จะรู้ผลกันในอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ข้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขนย้ายผู้อพยพ เรื่องนี้ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาพูดคุยกันอยู่
อืม
สวิสเองเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดของการ สนับสนุนอย่างเช่นกฎหมายการจำกัดจำนวนคนเข้าเมือง
ค่ะ
ซึ่งแต่ละรัฐเขาก็มีกฎหมายของแต่ละรัฐขึ้นอยู่ว่าจำนวนประชากรเขามีเท่าไหร่
อืม
เงินเสียภาษีของเขามีมากน้อยแค่ไหน ที่สามารถที่จะรองรับผู้อพยพ ได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนนี้ยังไม่แน่นอนแต่คิดว่าสวิสทั้งประเทศคงจะรองรับได้ เป็นจำนวนเป็นหลักพันนะคะไม่ถึงหมื่น
อ๋อ อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งไม่มากมายเหมือนประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งเท่าที่โมได้อ่านข่าวแล้วก็ได้ฟังข่าวเอาง่ายๆในบ้านเนี่ยอย่างโนยมิเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแม่คะวันที่สิบสองเนี่ยเด็กในโรงเรียนเด็กนักเรียนเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่า
ค่ะ
จะมีจำนวนผู้อพยพแต่เขายังไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ทางโรงเรียนเริ่มที่จะ information
อืม
ให้เด็กได้รับรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าใกล้ๆนี้ อาจจะมีเด็กนักเรียนเพิ่มเข้ามา
อืม
ในแต่ละโรงเรียนจากเด็กที่ถูกอพยพมา
ค่ะ
อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งไม่ไกลจากที่โมอยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตร ซึ่งเขาเตรียมพื้นที่สำหรับ รับรองที่จะให้ผู้อพยพที่จะเดินทางมาจากซีเรียที่จะมาอยู่ อยู่รวมกันที่นั่น
อ๋อค่ะ
แล้วก็คือเขาเตรียมสถานที่เตรียมเบาะเตรียมที่อยู่ให้คนพวกแล้ว
อืม ค่ะ
ในตรงนี้นี่เราก็ต้องรอรับฟังข่าว ซึ่งซึ่งมาเป็นระยะระยะอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่สวิสเองนี่ก็เป็นหลักพันค่ะไม่ถึงหลักหมื่นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเอ่อในส่วนของเสียงสะท้อนจาก ประชาชนชาวสวิสเองต่อนโยบายนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่า เท่าที่สังเกตจากผลการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ในคณะของของปาร์ตี้ที่เขาเป็นลักษณะเหมือนกับ conservative
อืม
ไม่ถึงกับ conservative แต่เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับต่อต้าน ทีมนี้เขาจะเรียกว่าเป็น เอส วี พี
ค่ะ
เหมือนกับว่าป้องกัน การจำกัด แน่นอนทีเดียวว่าสิทธิมนุษยชน คนสวิสเนี่ยตามกฎหมายเพื่อมนุษยธรรมของประเทศสวิสมันก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้อพยพ ซึ่งเขามีปัญหาทางด้านสงครามทางด้าน politics อะไรก็ตามแต่
ค่ะ
ที่จะมีโอกาสเข้ามาอยู่ในประเทศสวิส แต่มีข้อจำกัดว่าพอถึงช่วงเวลาที่ผ่านพ้นระยะปลอดภัยไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปยังประเทศของเขา
อืม
แต่แน่นอนทีเดียวว่า ปาร์ตี้อันเนี้ยเขาจะได้รับความนิยมมากได้รับการ
อืม
สนับสนุน
ได้รับการคัดเลือกใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เสียงให้กับพรรคนี้มาก เพราะว่าคนสวิสเองเขาก็มองเห็นว่าจริงๆแล้ว มันมันมันมากเหลือเกินกับสิ่งที่เขาจะต้อง
อืม
ให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
กับผู้อพยพตรงนี้นะคะ
อ๋อค่ะก็เลยทำให้พรรคนี้ซึ่งเป็นพรรคตรงข้ามกับรัฐบาลเดิมไหมคะ
จริงๆอยู่ในรัฐบาลเดิมด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ในสวิสเนี่ยค่ะเขาจะมีหลังจากการเลือกตั้งแล้วเขาก็จะมีการฟอร์มทีมกันซึ่งจะเลือกก็จะเลือกกันมาเจ็ด เจ็ดคนมาจากแต่ละพรรค
อืม
พรรคนี้ก็ได้มาสองตำแหน่ง
ค่ะ
ในเจ็ด เจ็ดคนเนี่ยก็จะแบ่งกันไปว่าใครจะไปอยู่กระทรวงไหนกันบ้าง
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็แบ่งการบริหารกันไป ก็เจ็ดคนเนี่ยค่ะที่จะต้องมาฟอร์มทีมว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีใครจะมาเป็นรองประธานาธิบดี
อืม
ใครจะอยู่กระทรวงยุติธรรมตำรวจหรือกลาโหม
อ๋อ
เศรษฐศาสตร์หรือว่ากระทรวงสิ่งแวดล้อม
อืม
รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเขาก็จะฟอร์มทีมกันในอีกสองหรือสามอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะอันนี้คือจาก
ก็จะต้องรอคอยฟังผลการ
ค่ะ
ผลการจัดทีมกันเนี่ยค่ะ
จาก ทีมรัฐบาลอันนี้เป็นจาก
คณะรัฐมนตรี
ค่ะจากเจ็ดพรรคการเมืองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ที่ได้มานี้ก็จะเป็นเอ่อสองสองพรรคที่ได้มาจากเอ่อพรรคของ เอส วี พี ก็คือพรรคที่เป็นเอ่อ เอ่อจะเรียกว่าเป็น Swiss People Party นะคะ
อืมค่ะ
พรรคนี้ได้มาสองและพรรค เอส พี นี่ก็คือพรรคที่เป็น Social Democratic Party หลังจากนั้นก็จะเป็น เอ่อ เซฟพี ได้มาอีกหนึ่งปาร์ตี้ แล้วก็ เอฟ ดี พี ได้มาอีกสอง
อืมค่ะ
นะคะ นั่นก็คือกลุ่มของ Christian Democratic People Party
ค่ะ
ในเจ็ดในเจ็ดคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาบริหารประเทศอยู่ในตำแหน่งของคณะรัฐมนตรีก็อยู่ในวาระสี่ปี
อืม ค่ะ
แต่ทุกๆปีจะมีการเลือกตั้งว่าใครที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งจริงๆไม่ได้มีบทบาทมากมายเพียงแต่ว่าในการประชุมในวาระการประชุมแต่ละครั้งบุคคลผู้นี้ก็จะทำหน้าที่เป็นประธาน ของการประชุมแต่ละครั้ง
อืม
ซึ่งจะดำรงตำแหน่งแค่หนึ่งปี
อ๋อค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนกันไปพรรคอื่นก็มาดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บริหารประเทศภายในสี่ปี
อืมค่ะ
นะคะ
อืมค่ะค่ะก็เป็นรูปแบบของทางสวิสนะคะ
ซึ่งเป็นการปกครองที่เป็นระบบประชาธิปไตย ทางตรงซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าแบบสมาพันธรัฐนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละรัฐก็มีกฎหมายเป็นของตัวเอง
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ขึ้นอยู่กับของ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 เอ่อสภาใหญ่สภากลางนะคะ
อืมค่ะ
รัฐบาลกลาง ค่ะ
ค่ะนะคะก็คงต้องติดตามในส่วนของหลังจากฟอร์มทีมตั้งคณะรัฐ
ฟอร์มทีมว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งไหน
ค่ะ ในตำแหน่งไหนอย่างไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีว่านโยบาย
ใช่ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะก็คงต้องรบกวนคุณโมช่วยติดตามแล้วก็นำมาเล่าให้เราได้รับทราบเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะต้องขอบพระคุณมากแล้วก็อ่ะมาถึงเรื่องของวันพ่อแห่งชาติซึ่งเพิ่งผ่านพ้นไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนของสวิสเองมีกิจกรรมเรื่องของปั่นเพื่อพ่อหรือเปล่าอยากให้คุณโมเล่าให้ฟังค่ะ
มีค่ะมีคุณหมีคะคุณหมีคะโมอีกประเด็นเมื่อกี้มันมีมันมีข่าวออกมานิดนึงนะคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ซึ่งซึ่งโมโมโมเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง
ค่ะ
มันมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเรานึกว่าเราจะผ่านช่วงนี้ไปแล้วมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งวันอาทิตย์ตอนเช้า ออกเขาลงหนังสือพิมพ์เป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์
ค่ะ
ที่มันออกข่าวมาว่า น่าเกลียดมากเลยอ่ะซึ่งซึ่งทำให้เราคนไทยที่อยู่ในสวิสเนี่ย มีความรู้สึกกลัวไปด้วยที่มันมีเอ่อสายสืบเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อจากรัสเซียนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าช่วงธันวาคมเนี่ย จะมีการวางแผน มีการวางแผนที่จะก่อวินาศกรรมที่ประเทศไทย
อ๋อเป็น
สามีโมกับคนไทยเรายังมีความรู้สึกเลยว่ามันน่ากลัว
ค่ะ อืม ค่ะโอ้นี่คือเราเราก็ได้ติดตามข่าวแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายเราก็คงจะต้องเข้มงวดแล้วก็ตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดนะคะคุณโมคะค่ะ
มันมันน่ากลัวกับตรงที่ว่าอย่างคนสวิสเองซึ่งเขาประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบช่วงคริสต์มาสเป็น เป็นเป็นประเทศที่คนสวิสส่วนใหญ่เดินทางกันไป หนี หนีความหนาวเพื่อที่จะเจอเอ่อไปเจอทะเล
อ๋อ
แล้วก็แถบภูเก็ตพัทยาเนี่ยก็ยังเป็นที่ที่
อืม
คนสวิสชอบไป
ค่ะ
ทำให้ ตอนแรกเราก็ยังกลัวว่าเขาจะทำให้เกิดความสับสนทำให้คนที่เขา plan ที่จะเดินทางไปประเทศประเทศไทยเนี่ยกลัวกับการเดินทางไปแต่พออ่านข่าวแล้วไปไปมาๆเขากลับไม่กลัวอะไรมากมายเลยเขากลับมีความรู้สึกว่าเอ่ออะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งทำให้เรามองเห็นว่าภาพที่เขามองดูเป็นภาพบวกนี้ทำให้คนไทยเราเองซึ่งอยู่ที่สวิสเองรู้สึกรู้สึกใจชื้นขึ้นมา
อืมค่ะ
เพราะว่ากลัวเหมือนกันว่ามันจะทำให้การท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยถูกกระทบใช่ไหมคะเพราะมันเป็นช่วงของ high season
ค่ะ
แล้วแล้วคนรัสเซียเองก็ชอบจะไปพัทยากันเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะรัสเซียมาเที่ยวเมืองไทยมากใช่ค่ะ
ในในช่วงนั้น ใช่ใช่แต่ก็ยังยังไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่อะค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรที่ต้องทำให้เสียขวัญในการตัดสินใจในการเดินทางไปอะนะคะ
ยังไม่มี ใช่ ค่ะ
ค่ะเรื่องเรื่องเอ่อเอ่อ Bike for Dad เนี่ยสวิสเขาก็มีค่ะ
ค่ะ
ในเขตเจนีวาในเขตเจนีวาก็จะมีในวันที่สิบเอ็ด
อืมวันเดียวกัน
วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการรวมกลุ่มคนคนไทยจากชุมชนต่างๆที่มีเวลาก็จะไปปั่นเพื่อพ่อกันที่โน่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่เส้นทางกี่กิโลนี่โมเองหาข้อมูลไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คงจะเป็นการปั่นจักรยานเรียบชาย ทะเลสาบเจนีวานะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็สำคัญเพื่อเป็นการ รวบรวมคนไทยหรือว่าที่จะได้มีโอกาสไป ปฏิบัติกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อต่อในหลวงของเรานะคะ
ดี ค่ะ
แล้วก็ในใน นอกจากนั้นก็ยังมีอย่างเช่นวันที่สี่ที่ผ่านมาก็มีการจัดงานใหญ่ที่กรุงเบิร์นนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งทางสถานทูตเองก็มีการเชิญคณะทูตานุทูตจากแต่ละประเทศ เข้ามาร่วมกัน ที่จะได้แสดงความจงรักภักดี ร่วมกับคนไทยจากชุมชนต่างๆซึ่งก็จัดไปแล้วในวันที่สี่
ค่ะ
แล้วก็วันที่ห้าคนไทยในยุโรปก็ได้มีโอกาสไปร่วมกันจุดเทียน
อืม
ชัยถวายพระพรให้กับในหลวงเราที่กรุงโรมนะคะ
อ๋อค่ะ
โมเองก็ไม่ได้ไป
อืม
ที่นั่นเขาไปเจอกันก็มีประมาณสิบหกประเทศ
ค่ะ
ก็เป็นหลักหลายร้อยเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ในวันที่สิบสองที่จะถึงนี้ก็เป็นงานใหญ่ที่ซูริกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการรวบรวม พลังคนไทยทั้งประเทศสวิสที่จะมาเจอกันแล้วก็จุดเทียนชัยถวายพระพร ให้กับในหลวงของเราซึ่งก็จัดที่โบสถ์ใหญ่ ที่ซูริก
อืม
นะคะแต่ที่นี่ก็จะมีการขายบัตรกันแต่ว่าเงินเนี่ยก็แค่สิบเก้าฟรังก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอามาสนับสนุนเพื่อที่จะได้มีเสื้อใส่มีการจ่ายเอ่อมีการแจกเอ่อกำไล
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเทียนชัยซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเปิดเป็น
อืม ค่ะ
electric นะคะ แล้วก็มีการแสดงดนตรี
อ๋อ ค่ะ
คือเท่ากับว่าสิบเก้าฟรังนี่ก็เป็นเงินมาสนับสนุน
อืมการจัดงาน
เพื่อที่จะให้ก่อเกิดกิจกรรมดีๆเหล่านี้แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะก็คือวันที่สิบสอง
นะคะ แล้วก็ตามวัดต่างๆก็มีการ
ค่ะ
จุดเทียนชัยถวายพระพรให้กับในหลวงเรา
ค่ะ
หรือแม้แต่ตามโรงเรียนต่างๆที่ผ่านมาอย่างโรงเรียนก็จะมีการจัด วันวันพ่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กลูกครึ่งได้มีโอกาสได้รู้จักกับวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีการจัดงานวันพ่อ
อืม
ที่จะให้เขาขยับเข้ามาใกล้กับความสำคัญของวันที่ห้าซึ่งเป็นวัน วันพ่อของชาติในประเทศไทย ที่จะให้เด็กลูกครึ่งเหล่านั้นได้ได้เห็นความสำคัญของของการที่คนไทยเราให้ความสำคัญตรงนั้น
อืม ค่ะ
การที่จะได้เชิญให้คุณพ่อฝรั่ง ได้มาโรงเรียนในวันนี้ให้ลูกๆได้ได้ได้คลานเข้าไปหาพ่อได้กราบพ่อขอบคุณพ่อและในขณะเดียวกันก็เป็นการแทรก วัฒนธรรมประเพณีของคนไทย
อืม
ในในการที่เราความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกแล้วก็ระหว่างคณิตภูมิพลกับคนไทย ซึ่งเหตุผลอะไรทำให้คนไทยเรา ถึงรู้สึกรักองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากมายเหลือเกินถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ
อืมค่ะนะคะอันนี้คือวันที่สิบสองใช่ไหมคะธันวาคม
คือวันที่ห้า
อ๋อวันที่ห้าที่ผ่านมา
ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้จัดงานวันพ่อแต่วันที่สิบเอ็ด
อ๋อ
สิบเอ็ดก็คือ Bike
คือ Bike for Dad
สำหรับ for Dad แล้วก็วันที่สิบสองในซูริกก็คือ
อืม ค่ะ ซูริกก็จะเป็นจุดเทียน
ก็คืองาน
ถวายพระพร
ที่คนไทยจะไปร่วมจุดเทียนถวายพระพรค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะนะคะก็กิจกรรมมากมายเลยนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นสิ่งที่คนไทย ทั้งทั้งโลกเลยก็จะมาร่วมกันนะคะถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ
หนูว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะอันนี้สุดท้ายก็คือเรื่องของวันคริสต์มาสค่ะคุณโมมีอะไรจะจะจะเล่าเป็นน้ำจิ้มสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนช่วงใกล้ๆค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ ทำไม ค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็จะเห็นแต่ละบ้านเขาก็เริ่มตกแต่ง
อ๋อ
ไปกันสวยเพราะว่าที่ผ่านมาก็เอ่อเทศกาลที่ซานตาคลอสมาเยี่ยมเด็กๆนะคะแต่ละเมืองเขาก็จะมีการเอ่อเอ่อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเขาก็จะเริ่มที่จะร้องเพลง
อืม
ในเตรียมกันในช่วงของวันคริสต์มาสซึ่งเป็นความสำคัญของของคนทางยุโรป
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสวิสนี่ความผูกพันเกี่ยวกับคาทอลิกเนี่ย
เหนียวแน่น
เด็กทุกคนเขาก็จะเริ่มทำกิจกรรมอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการ ร่วมไปร้องเพลงตามบ้านพักคนชรา
อืม
เพื่อที่จะให้คนแก่ๆได้มีความสุขกับเด็กๆหรือว่าซานตาคลอสไปเยี่ยมคนแก่ไปเยี่ยมนักเรียน ไปเยี่ยม ในเมืองต่างๆหรือว่ากิจกรรมที่คนสวิสทั่วไปก็เริ่มที่จะหาซื้อข้าวของ
ค่ะ อ่าช้อปปิ้งกันแล้ว
เตรียมของขวัญกัน
ค่ะ
นะคะให้เด็กๆในวันคริสต์มาส หรือแม้แต่
อืม
ปฏิทินแต่ละวันที่เด็กๆเริ่มเปิด ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
นะคะเขาก็เริ่มมีความสุขกับการที่จะได้ตั้งความหวังว่าวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวันสำคัญ
อืม
ของความเชื่อทางศาสนา
ค่ะ
เขาก็จะได้รับของขวัญชิ้นโตๆจากพ่อแม่หรือจากซานตาคลอสหรือจากครอบครัวนะคะ
ค่ะ อืมคือคือ
ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะประเพณีความเชื่อสปิริตคริสต์มาสยังเหนียวแน่นใช่ไหมคะใน
แน่นอนค่ะ
เด็กๆชาวสวิส
แม้แต่คนนับถือศาสนาพุทธอย่างพวกโมเองก็ก็ก็รับเอาอิทธิพลเข้ามาอะไรที่ทำให้ลูกๆหรือว่าในครอบครัวเรารู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมันเป็นช่วงของ
อืม
Family นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมทำกันนะคะเป็นอะไรที่สนุกค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรที่พิเศษก็จะได้เก็บไว้เล่าให้ฟังนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะก็เป็นเรื่องราวของคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปในค่ำคืนนี้ค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป